สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Aksorn on Learn วันนี้มาพบกับครูออฟวิชาภาษาไทยชั้นป .หก ขอให้ทุกคนเปิดหนังสือ หลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรไปที่หน้า เก้าสิบสาม นะครับ วันนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องคำศัพท์ที่ใช้สำหรับสุภาพชนนะครับ อ่าการใช้คำศัพท์สำหรับสุภาพชนคืออะไร ก็คือการใช้คำให้สุภาพถูกต้องตามกาลเทศะและเหมาะสมกับบุคคล ไม่ใช้คำหยาบ คำผวน คำคะนอง หรือคำอุทานที่ไม่สุภาพนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าคำหยาบ คำผวน คำคะนอง หรือคำอุทานที่ไม่สุภาพเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มต้นกันที่คำหยาบนะครับ เช่น อ้าย อี ขี้เยี่ยวนะครับคำเหล่านี้เนี่ยจะไม่ใช้ในคำศัพท์สำหรับสุภาพชนนะครับ เราต้องตัดออกอย่างเช่นคำว่าอีกา ก็ต้องใช้คำว่ากา อีแร้ง ใช้คำว่าแร้ง ขี้นะครับ ใช้คำว่าอุจจาระ หรือถ้าเป็น ขี้ของสัตว์เนี่ยให้เราใช้คำว่ามูลนะครับ เช่นมูลสัตว์นะครับคำว่าเยี่ยวอย่างเงี้ยต้องใช้คำว่าปัสสาวะ นะครับ คำผวน คำผวนในที่นี้ก็หมายถึงคำที่ผวนแล้วเป็นคำหยาบ มีความหมายในทางหยาบคายนะครับ อย่างเช่นคำว่าผักบุ้งเนี่ยถ้าเราผวนแล้วมันจะกลายเป็นคำว่าพุ่งบัก ถูกไหมครับ ซึ่งคำว่าบักเนี่ย มันจะมีความหมายในเชิงหยาบคายนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าผักบุ้งเนี่ยให้เราใช้ว่าผักทอดยอดนะครับ แปดตัวอย่างนี้ให้เราใช้ว่าสี่คู่นะครับ เห็นควรด้วยให้เราใช้ว่าเห็นชอบหรือเห็นสมควร ต่อมานะครับก็คือคำคะนองหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าสแลง หมายถึงถ้อยคำที่เข้าใจกันเฉพาะกลุ่มหรือชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับ เช่นเกรียน คำว่าเกรียนเนี่ยจะหมายถึงคนที่มีพฤติกรรมก่อกวนก้าวร้าว ส่วนมากเป็นวัยรุ่นและนิยมใช้กันในสังคมออนไลน์นะครับ ต่อมาคำว่ากาก กากก็จะหมายถึงคนที่ไร้ความสามารถ อ่อนหัด ไม่เก่งนะครับ จะใช้ในวงการเกม นะครับ ต่อมาคำว่าลำไย คำว่าลำไยเนี่ยก็จะหมายถึงรำคาญนะครับ ต่อมาคำว่าปัง ก็จะหมายถึงดีมาก โดดเด่น ยิ่งใหญ่ อลังการ คำเหล่านี้ก็ให้หลีกเลี่ยงนะครับ ต่อมาคือคำอุทานที่ไม่สุภาพ เช่น เออ เว้ย โว้ย เป็นต้นนะครับ ทีนี้ขอให้ทุกคนดูตัวอย่างคำสุภาพในหนังสือนะครับ ก็จะมีสอง สองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นคำสามัญ ส่วนฝั่งขวามือจะเป็นคำสุภาพนะครับ เช่นคำว่ากิน ถ้าเป็นคำสุภาพต้องใช้ว่ารับประทาน คำว่ากะปินะครับ เป็นคำสุภาพใช้ว่าเยื่อเคย ขี้สัตว์นะครับ ให้ใช้ว่ามูลสัตว์ ควายให้ใช้ว่ากระบือ คำนี้เราก็คุ้นกันนะครับ ตีนให้ใช้คำว่าเท้า ปลาช่อนนะครับ ให้ใช้คำว่าปลาหาง ปลาสลิดให้ใช้คำว่าปลาใบไม้ ผักกระเฉดนะครับ ให้ใช้คำว่าผักรู้นอน ผักบุ้งให้ใช้คำว่าผักทอดยอดนะครับ รู้ให้ใช้คำว่าทราบ วัวให้ใช้คำว่าโค สากหรือสากกระเบือเนี่ยนะครับ ให้ใช้คำว่าไม้ตีพริก ไส้เดือนให้ใช้คำว่ารากดิน หมานะครับ ให้ใช้คำว่าสุนัข หมูให้ใช้คำว่าสุกร หัวให้ใช้คำว่าศีรษะ ออกลูกนะครับ ให้ใช้คำว่าคลอดลูกหรือคลอดบุตรนะครับ ทีนี้ครูออฟจะขอเพิ่มเติมคำสุภาพที่ใช้สำหรับสุภาพชนเพิ่มขึ้นมาจากในหนังสือนะครับ อันนี้ขอให้ทุกคนจดเพิ่มเติมลงไปนะครับคำว่ากล้วยไข่เนี่ยครับ ถ้าเป็นคำสุภาพให้ใช้คำว่ากล้วยเปลือกบาง หรือกล้วยกระ ขนมขี้หนูนะครับ ให้ใช้คำว่าขนมทราย ขนมใส่ไส้ ให้ใช้คำว่าขนมสอดไส้ ดอกขี้เหล็ก ให้ใช้คำว่าดอกเหล็ก ถั่วงอกนะครับ ให้ใช้คำว่าถั่วเพาะ ลูกแตงโม ให้ใช้คำว่าผลอุลิศ ฟักทองนะครับ ให้ใช้คำว่าฟักเหลือง หัวปลี ให้ใช้คำว่าปลีกล้วย ปลาไหล ให้ใช้คำว่าปลายาว ปลาลิ้นหมานะครับ ให้ใช้คำว่าปลาลิ้นสุนัข ปลาร้านะครับ ให้ใช้คำว่าปลามัจฉะ ขี้กลาก ให้ใช้คำว่าโรคกลากนะครับ เพราะว่าขี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคำที่ไม่สุภาพ ถูกไหมครับ ขี้เรื้อน ให้ใช้คำว่าโรคเรื้อน ขี้ผึ้ง ให้ใช้คำว่าสีผึ้งแทน คำสุภาพที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ แต่เดิมเนี่ยใช้เป็นคำสุภาพสำหรับกราบบังคมทูลพระมหากษัตริย์ ต่อมาจึงใช้สำหรับสุภาพชน อย่างไรก็ตามเนี่ยในปัจจุบันไม่นิยมนำไปใช้ในการกราบบังคมทูลอย่างแต่เดิมแล้ว และมีผู้ใช้ไม่มากนะครับคำสุภาพที่นิยมใช้กันเนี่ยจริงๆแล้วก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่คำนะครับ อย่างเช่นที่เราคุ้นๆกันคำว่าโคกระบือ สุนัข หรือรับประทาน นอกเหนือจากนี้นะครับก็จะเป็นคำสุภาพที่ไม่นิยมใช้ อย่างเช่น เยื่อเคยที่หมายถึงอะไรนะครับ กะปิถูกต้องครับ ผักทอดยอดที่หมายถึง ผักบุ้งนะครับ ผักรู้นอนที่หมายถึง ผักกระเฉด ถั่วเพาะที่หมายถึงถั่วงอกนะครับ ผลอุลิศที่หมายถึง ลูกแตงโมนะครับ ปลายาวที่หมายถึงปลาไหลนะครับคำเหล่านี้เนี่ยเป็นคำที่ไม่นิยมใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้าเกิดเราเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหาในการสื่อสารได้ เกิดความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเราอยากกินส้มตำปลาร้า แล้วเราไปสั่งแม่ค้าว่าป้าป้าขอส้มตำปลามัชฉะ อย่างเนี้ยแม่ค้าอาจจะไม่เข้าใจอาจจะงงได้นะครับ หรือเราไปร้านขายผลไม้แล้วเราบอกว่าพี่ๆเอาผลอุลิศ แบบนี้ครับ คนขายก็อาจจะไม่รู้ว่าผลอุลิศหมายถึงแตงโมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำเหล่านี้ก็ให้เราเลี่ยงไปใช้คำสามัญทั่วไปจะดีกว่านะครับ แต่อย่างไรก็ดีคำสุภาพทั้งที่นิยมใช้และที่ไม่นิยมใช้เนี่ยก็ควรจะเรียนรู้ไว้นะครับ สุดท้ายนี้ครูอยากฝากให้ทุกคนไปทบทวนคำสุภาพนะครับ ทั้งคำสุภาพที่อยู่ในหนังสือเรียนของอักษรนะครับ และคำสุภาพที่ครูนำมาเพิ่มเติมให้ในวันนี้นะครับสำหรับคาบนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคาบหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education